สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า
这边集合。
Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับ Genshin Impact และเนื้อเรื่อง
大家都睡醒了吧？莫娜刚才说
พิภพมายาของ
有重要的事要宣布。
Mona นะครับ ทุกคนครับ คราวนี้นะครับเนื้อเรื่องของ Mona บ้างนะทุกคนนะ
好宏伟的建筑。
Mona ไม่ใช่ยาจกนะครับ ทุกคนครับปรากฏว่าบ้านเขารวยมากนะทุกคนนะ เขาก็บอกว่าเอ้านึกว่าบ้านจนนึกว่า
又是
Mona จนที่ไหนได้ทำไมบ้านรวยจังนะครับ
怎么到我家里啊？
ทุกคนครับ Mona ก็บอกก็ไม่เคยบอกว่าจนนะแค่บอกว่าไม่มีเงินสด ไม่เคยพกเงินสดแต่ที่บ้านน่ะรวยนะครับ
这样，
ทุกคนครับ
这可真没想到。我似乎听说
เรื่องราวในอดีตของ Mona นั้นก็
梅基斯托父亲一直过着较为拮据的生活。
ด้วยความที่อยากจะเป็นหมอดูนะทุกคนนะ
地上这几本书有标签呢。
ด้วยความที่อยากจะเป็นหมอดู
孤品仅售99万摩拉。
ก็ โดนสบประมาทนะครับ ทุกคนครับเวลามีคนมาดูหมอใช่ไหม
这边也有许多一看就很贵的精装书本。
ไอ้นี่ก็โกหก ไม่เป็น
哇，
ก็เป็นหมอดูก็เพื่อที่จะบอกเล่าความจริงใช่
这就是占星术士的房间吧？
房间布置的十分精巧，
ไหมจะให้มาบอกเรื่องโกหกก็ไม่ได้
这里一定不便宜。
ก็บอกความจริงไปนะครับถ้าเป็นข่าวดีคนก็จะดีใจแต่ถ้าเป็นข่าวร้ายก็จะโดนด่าครับทุกคนครับ
别说，我只是偶尔没有现金而已，又不至于穷光蛋。
ก็บอกว่า
他们失落的表情
เดี๋ยวจะอย่างนั้นอย่างนี้นะโอ้อีกฝ่ายนี่ก็หัวร้อนใส่เลยนะครับแล้วก็สิ่งที่
变成了刺向我的利刃。
Mona โดนมาโดยตลอดนะครับทุกคนครับ
我猜到了，却还是很难过，
ด้วยความเป็นหมอดูไง
犹如坠落深渊。
ทีนี้ก็ บางทีก็ดูนักผจญภัยบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะตายนะ
竟以为自己已经读懂宇宙间所有秘密，
อย่าไปเลยนะ
或许是惩罚。
แต่นักผจญภัยเขาก็ด้วยความที่เขาเป็นนักผจญภัยไงอ๋อมีอันตรายเหรอดีๆเขาก็ไปครับทุกคนครับเสร็จแล้วเขาก็ตาย
迷途的我，你不应感到迷茫。若有一日你迷茫了，占星术也帮不了你。
ก็ยิ่งทำให้ Mona เศร้าไปอีกนะทุกคนนะ
老太婆是这么说的。我们占星术士
เขาก็บอกว่า ชีวิตคนเรานั้นมันผูกกับดวงดาวนะครับบนท้องฟ้านะทุกคนนะ
估算不了自己的命运，但在今天，这句话似乎有了别的意思。
ถ้าเราสามารถมองเห็นท้องฟ้า
我第一次明白，
ดวงดาว
人们不总是照着灯塔的指引行进，
ที่อยู่บนท้องฟ้าได้นะครับทุกคนครับเราก็จะรู้นะครับทุกคนครับว่าชะตาชีวิตนั้นถูกกำหนดไว้แล้วเป็นยังไงไม่เคยผิดพลาดและทุกอย่างนั้น
即使前方黑暗又危险，他们也依然扬帆远航，无法更改，
ตรงไปตรงมานะครับกับดวงดาราที่คอยบ่งบอกนะครับทุกคนครับ
不可违逆。正因如此，命运才是命运。
และเขาก็เป็นหมอดูไงเขาก็พอมองออกมาว่าเป็นยังไงเขาก็ต้องเชื่อตามนั้น
如此辉煌的景色。
ไม่งั้นจะเป็นหมอดูทำไมใช่ไหม ทุกอย่างโชคชะตาทุกอย่างก็ต้องถูกลิขิตไว้แล้วนะครับโดยดวงดาวมันก็ต้องตรงกันแบบนั้นนะครับ
该说不愧是天才占星术士吗？雷吉斯托斯亲，您真是幽冥镜头有史以来最好的大法师。
แต่ในใจลึกๆเขานะทุกคนนะเขาก็
提亚特的星空非常奇异，
อยากให้มันมีปาฏิหาริย์นะทุกคนนะอยากให้นักผจญภัยคนนั้นไม่ตายอยากให้ทุกคนสมหวังนะครับอยากให้มันมีแต่เรื่องดีๆนะครับแต่ว่า
似乎隐藏了世间的奇葩。失踪的儿子什么时候回来？那个人究竟爱不爱我？我能康复吗？
โชคชะตามันก็ต้องมีอะไรร้ายบ้างนะทุกคนนะเพราะมันก็คือโชคชะตาไงทุกคนนะแต่ว่า
无论怎样的事，都会被记录在你运行的轨迹之中。而世界上那么多人里，
Mona นะครับสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกที่
有相当一部分人会偏离轨道。
จะไขว่คว้านะครับโชคชะตาของตัวเองนะ
这片广袤的星海中，有着你、
จะต้องไขว่คว้าดวงดาวของตัวเองให้ได้นั่นเองครับ
我、他，乃至所有人的心。
ก็คือ แม้จะเป็นหมอดูแต่ก็ยังอยากที่จะมีความหวังนะทุกคนนะ
心与心需要多巧的概率才能相遇？这些相遇，是否就是命运中最为美妙的奇迹？
有一只水晶制成的透明小鸟，
มีนกน้อยตัวหนึ่งที่สร้างขึ้นจากคริสตัลใส
漂亮又脆弱，能唱动人的歌。
สวยงามและบอบบาง สามารถขับขานเพลงที่ไพเราะ
但平凡的人们看不到它，
แต่คนทั่วไปกลับมองไม่เห็นและคิดว่ามันเป็นเพียงแค่
觉得那是骗术。世上怎么会有透明的鸟，
เรื่องหลอกลวง บนโลกนี้จะมีนกที่โปร่งแสงได้ยังไง
又怎么会唱歌？鸟儿听完，
ร้องเพลงได้ที่ไหนกันนะ
振翅飞了起来，
เมื่อนกน้อยได้ยินก็กระพือปีกโผบินขึ้นไปบนท้องฟ้า
越过海洋，翻过群山，
ผ่านมหาสมุทร
一直来到夜空中，
จนกลายเป็นดวงดาวอยู่บนท้องฟ้า
成为了星星。它的光辉异常夺目，
แสงของมันเจิดจ้าจนเพียงที่จะส่องสว่างให้ผู้คนมองเห็นในยามค่ำคืน
足够照亮所有人。它允许所有看得见它的人
และสามารถเดินตามทางแสงสว่างผ่าน
跟随光芒穿越夜幕，循着星辰驶过海洋。
ท่ามกลางมหาสมุทรด้วยการชี้นำจากดวงดาว
但于智慧，
มันกำเนิดขึ้นจากปัญญา
困于愚昧，
ทว่าจมปลักอยู่กับความไม่รู้
它从不抱怨，这是它的命运。
กระนั้นมันไม่เคยปริปากบ่น เพราะนี่คือโชคชะตาของมัน
而引导人们看见命运，
และการชี้นำผู้คน
正是它的意义。
ให้มองเห็นโชคชะตาคือความหมายที่แท้จริง
回到这里了呢，
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
意思是我们彻底离开幻境了。怪了。